ระหว่าง สามร้อยห้าสิบ วัตต์กับ ห้าร้อยยี่สิบ วัตต์ เอฟ ซี ห้าร้อย บี แล้วก็ เอฟ ซี สามร้อย บี นะครับ แสงที่ได้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นสว่างแล้วก็แสงสวยแล้วนะครับ เราจะปรับ สองพันเจ็ดร้อย เคลวินก็ได้ หรือว่าจะปรับ หกพันห้าร้อย เคลวินก็ได้ ผมจะใช้สักประมาณ ห้าพันหกร้อย เคลวิน คือแสงที่ผมใช้ทำงานประจำ และถ้าเกิดเปิด สอง ดวงนะครับ เปิดอีกดวงหนึ่งปุ๊บ control นี้คือแสงเคลียร์ใสเลยแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นสำหรับไฟทั้งสองดวงนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามีไฟของทาง Nanlite เป็น สอง รุ่นใหญ่ที่เพิ่งออกมาใหม่นะครับ ตัวนี้เป็น Nanlite FC สามร้อย บี แล้วก็ตัว ห้าร้อย บี นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ออกมาใหม่นะครับ ซึ่งเป็น สอง รุ่นขนาดใหญ่นะครับ อ่า ก็จะมีตัว สามร้อย บี ที่กำลังไฟเนี่ยอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ วัตต์ แล้วก็ตัวนี้ ห้าร้อย บี นะครับ เอฟ ซี ห้าร้อย บี กำลังไฟอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ ก็ตัวนี้ทั้งคู่เนี่ยเป็นไฟแบบ bicolor หรือว่าไฟที่สามารถปรับเปลี่ยนค่าอุณหภูมิของแสงได้นั่นเอง เป็นแสงขาวแสงส้มนะครับ อย่างหนึ่งเลยที่ตัวนี้มีออกมาก็คือเรื่องของดีไซน์ที่ดูล้ำดูทันสมัยมากขึ้นนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา unbox แล้วก็ลองใช้งานกันดูกับเจ้าไฟ สอง ตัวนี้ สามร้อย บี แล้วก็ ห้าร้อย บี นะครับ เป็นตัว Nanlite เอฟ ซี นะครับ เดี๋ยวผมขอบอกราคาก่อนสำหรับตัวนี้นะครับ เป็นประกันศูนย์ไทยแน่นอนครับ COB จัดให้นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาทสำหรับตัว Nanlite เอฟ ซี สามร้อย บี ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย นะครับ แล้วก็ตัว Nanlite รุ่นพี่ ห้าร้อย บี นะครับ เอฟ ซี ห้าร้อย บี ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาทนะครับ ก็จะออกมาพร้อมกันเลย สอง ขนาดนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มจากการ unbox กันเลยดีกว่านะครับ สิ่งแรกเลยที่เราเห็นนะครับ เกี่ยวกับตัวไฟ Nanlite เอฟ ซี ตัวนี้ก็คือเรื่องของ Packaging ที่ได้เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะครับ แบบเก่าที่เอ่อเป็นกระเป๋านะครับ แล้วก็เป็นรหัสใหม่ด้วยเป็น เอฟ ซี ด้วยนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ตัว Nanlite Forza นะครับ ตัว Nanlite เอฟ เอส นะครับ แล้วก็มาถึงตัวนี้เป็นซีรีส์ใหม่เป็นตัว Nanlite เอฟ ซี นะครับ เดี๋ยวเราจะมา unbox ตัว สามร้อย กันก่อนนะครับ ก็ packaging อย่างที่เห็นเลยว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ จากตัว เอฟ เอส นะครับ ที่เป็นกล่องแล้วก็มีแค่โฟมกันกระแทกนะครับ เวลาเราออกไปใช้งานเนี่ยแน่นอนครับว่าเฮ้ยมันหิ้วกล่องออกไป แต่ว่าตัวนี้ดีไซน์ออกมาเป็นกล่องโฟมนะครับ เป็นโฟมแบบแข็งๆเลยนะ เหมือนกับกระเป๋านะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะแกะก่อนเลย อันนี้เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะครับ เราจะมาดูกันว่าข้างในเนี้ยมีอะไรนะครับ แกะกระดาษออกมาแล้วนะครับ ตัว เอฟ ซี สามร้อย บี นะครับ อันนี้คือแพคเกจจิ้งนะครับที่เขาได้เปลี่ยนมาใหม่ เป็นกล่องโฟมสีเทาแบบนี้ หูจับเนี่ยเป็นหูจับสี น้ำเงินนะครับเป็นสีประจำของทางแบรนด์ Nanlite แล้วก็มีการปั๊มคำว่า Nanlite ตรงนี้มาด้วยนะครับ เอฟ ซี สามร้อย บี นะครับ เป็นกล่องแบบเป๋าเจมส์บอนด์ประมาณนี้ มีตัวล็อกมาให้อย่างดีเลยนะครับ นี่พอเปิดออกมาของที่อยู่ด้านในจะมีประมาณนี้นะครับ คู่มือการใช้งานนะครับ มีอะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์รุ่นนี้นะครับ เอฟ ซี เนี่ยจะเป็นอะแดปเตอร์แบบแบนๆ ไม่ใหญ่เทอะทะแล้วนะครับ มาพร้อมกับ สายนะครับ พร้อมใช้งานครับ แล้วก็จะมีเรื่องของตัวไฟ อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าตัวไฟของทาง เอฟ ซี เนี่ยเขาทำออกมาในซีรีส์เนี้ยคือดูล้ำยุคล้ำสมัยมากๆนะครับ นี่อันนี้คือตัวไฟ เอฟ ซี นะครับ ด้านบนเนี่ยมีการดีไซน์ให้ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นด้วยการตัดสีนะครับของตัวไฟเนี่ยให้เป็นสีเทา แล้วก็มีขอบสีฟ้าตรงนี้นะครับ แต่พื้นฐานส่วนอื่นๆเนี่ยก็ยังคงใช้งานเหมือนคล้ายๆกับตัว เอฟ เอส นะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของตัว ห้าร้อย บี กันบ้างนะครับ เอฟ ซี ห้าร้อย บี นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้เพื่อนๆได้ดูกันสดๆตรงนี้เลย สำหรับตัวไฟตัวนี้นะครับ อย่างที่เราเห็นเลยว่าเรื่องของดีไซน์เนี่ยเขาทำออกมาได้ดูดีดูทันสมัยมากขึ้นนะครับ ตัวกล่องทุกอย่างเหมือนกับตัว สามร้อย บี ที่ให้ดูเมื่อกี้เลยนะครับอ่าเป็นกระเป๋าเหมือนเจมส์บอนด์นะครับ ปลดล็อกตรงนี้ เปิดออกมาปั๊บนี่ สิ่งที่แตกต่างนะครับ พอเปิดออกมาแล้วเนี่ยที่เห็นได้ชัดเลยคือเรื่องของอะแดปเตอร์นั่นเองนะครับอะแดปเตอร์ของตัว เอฟ ซี สามร้อย บี บางแค่นี้เป็นสีดำนี่บางแค่นี้เอง แต่ว่าสำหรับตัว ห้าร้อย บี นะครับ นี่จะใหญ่ประมาณนี้เลย แล้วก็ดีไซน์สวยงามด้วยนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นพอร์ตเอาไว้เสียบเข้ากับพวกอะแดปเตอร์ V-Mount ได้นะอ่ามีอะแดปเตอร์มาให้ตรงนี้ หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของปลั๊กเสียบนะครับ มาให้ สอง เส้นตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของคู่มืออะไรต่างๆ มีมาให้เหมือนตัว สามร้อย บี ครับ แล้วก็ตัวไฟนี่ครับ ตัว เอฟ ซี ห้าร้อย บี ประมาณนี้นี่คือรูปลักษณะของตัว เอฟ ซี ห้าร้อย บี นะครับ ก็จะมีตัวจานกระจายแสง reflector มาให้นะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของดีไซน์ต่างๆนะครับ ตัวนี้ Nanlite FC สามร้อย บี แล้วก็ ห้าร้อย บี นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรามองผิวเผินเนี่ย ทั้ง สอง ตัวนี้คือเหมือนกันทุกอย่าง ปุ่มกดดีไซน์นะครับ พัดลมอะไรต่างๆ เหมือนกันหมดเลย แตกต่างกันอยู่ สาม อย่างก็คือเรื่องของขนาดที่ใหญ่กว่า กำลังไฟที่แตกต่างกันระหว่าง สามร้อยห้าสิบ วัตต์กับ ห้าร้อยยี่สิบ วัตต์นั่นเองนะครับ แล้วก็เรื่องของน้ำหนักนะครับ ตัว เอฟ ซี สามร้อย บี ก็คือตัวนี้นะครับ น้ำหนักของเขาเนี่ยอยู่ที่ สองพันหกร้อย กรัมนะครับ หรือว่า สองกิโลหกขีดนะครับ ส่วนตัว เอฟ ซี ห้าร้อย บี นะครับ ตัวนี้น้ำหนักของเขาอยู่ที่ สาม พันหนึ่งร้อยหกสิบ กรัมนะครับ หรือว่า สามกิโลหนึ่งขีดกว่านั่นเองนะ ก็ไม่ได้หนักกว่ากันเยอะแยะมากมายนะครับ แต่กำลังไฟเนี่ยแตกต่างกันอยู่นะครับ ระหว่างตัว ห้าร้อยยี่สิบ วัตต์ แล้วก็ตัว สามร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับอ่ะก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะ ต่อมาเรามาดูเรื่องของดีไซน์นะครับ ดีไซน์เนี่ยด้านหลังของไฟเนี่ยนะครับ จะมีเรื่องของหน้าจอ หน้าจอเนี่ยก็จะเป็นตัวหน้าจอคล้ายๆสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ มันก็จะใหญ่ขึ้นกว่าตัวซีรีส์ของ เอฟ เอส นะครับ ซึ่งตัวนี้สามารถมองหน้าจอการตั้งค่าต่างๆ ได้แบบชัดเจนเลยนะครับนะครับ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะครับ มีพอร์ต ยู เอส บี Type A นะครับ ซึ่งเราสามารถอัปเดตเฟิร์มแวร์ผ่านพอร์ต ยู เอส บี Type A ตรงนี้ได้เลย แล้วก็จะมีปุ่ม Dial ตรงนี้นะครับ สอง ปุ่ม ซึ่งเอาไว้ปรับลดเพิ่มแสง เปลี่ยนโหมด เปลี่ยนค่าอุณหภูมิแสงนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มกดตรงนี้ก็คือเปลี่ยนโหมด แล้วก็เป็นเมนูนั่นเองนะครับ แล้วก็ใช้ สอง ปุ่มตัวนี้เป็นการเลื่อนเปลี่ยนควบคุมนั่นเองนะครับ ถัดลงมาที่ด้านล่างนะครับ ก็จะมีสวิตช์เปิดปิดตรงนี้อ่ามีแล้วก็มีตัวไฟเข้านะครับ เป็น ดี ซี สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ไฟจากอะแดปเตอร์เข้ามาเสียบที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีพอร์ต DMX ด้วยนะครับ ก็จะเป็นตัวเสียบเอาไว้ควบคุมผ่าน control กลางนั่นเองนะครับ เวลาเราใช้ไฟ Nanlite FC หรือว่าใช้กับตัวอื่นก็ได้ที่มี DMX เนี่ยเราสามารถควบคุมได้ในตัว control กลางตัวเดียวเลยนะครับอ่ะประมาณนี้นะ มีมือจับมาให้นะครับ ดีไซน์ต่างๆนะ ด้านบนเนี่ยก็จะมีรูแล้วก็จะมี heatsink ที่อยู่ด้านในนะครับ heatsink ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเก็บความร้อนนั่นเองนะครับ ส่วนตัวด้านใต้ท้องเนี่ยจะมีพัดลมความเร็วสูงนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเงียบนะครับ ตัวนี้ก็เอาไว้เป่าความร้อนออกจาก heatsink นั่นเองนะครับ มันจะดูดอากาศข้างนอกปุ๊บดูดเข้ามาแล้วก็เป่าตัว heatsink ที่เก็บความร้อนจากดวงไฟนะครับ ออกไปนั่นเองนะครับ ระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีด้วยพัดลมที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีตัวมือจับตรงนี้นะครับ เป็นมือล็อกนะ สามารถปรับได้ตรงนี้แล้วก็เป็นสปริงด้วยนะครับ สามารถเลื่อนระดับได้นะครับ สามารถเลื่อนตำแหน่งได้แบบนี้อ่าเวลาเราหมุนไปติดอะไรเงี้ย สามารถเลื่อนตำแหน่งได้เลยนะครับ แล้วก็ arm ตรงนี้สามารถที่จะไปยึดติดกับบนเพดานก็ได้นะครับ สามารถนำ arm ตัวนี้ขึ้นมาด้านบนได้ หรือว่าจะเอาไว้ตัดติดตั้งกับขาไฟก็ได้นะครับ เอาไว้ด้านล่างแบบนี้นะครับ ตัวด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นตัว Bowens Mount นะครับสำหรับตัวเมาส์ตัวนี้นะครับ จะเป็น Bowens Mount ซึ่งอุปกรณ์ต่างๆ มีเยอะแยะมากมายนะครับ ตัวไฟด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นไฟ LED แบบ Bicolor ซึ่งมีกระจกมาด้วยนะครับ กระจกตรงนี้ก็จะช่วยป้องกันเรื่องของการ safety ดวงไฟนั่นเองนะครับนี่เดี๋ยวเราไปติดตั้งแล้วก็ใช้งานกันดูดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบติดตั้งลองใช้งานเจ้าไฟ FC สามร้อย บี แล้วก็ ห้าร้อย บี นะครับ เราดูของ unbox ในกล่องไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มาเดี๋ยวเราจะติดตั้งทั้งคู่ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เริ่มจากตัว สามร้อย บี ก่อนนะครับ FC สามร้อย บี เราก็เสียบเข้าไปที่ขาไฟปกติแบบนี้ได้เลยครับปุ๊บล็อกไว้นะครับ แล้วก็สามารถปรับก้มเงยได้ปกติเลยเหมือนไฟสตูดิโอทั่วไปนะครับ แล้วก็อะแดปเตอร์ของเขาเนี่ยก็จะมีอะแดปเตอร์แบบนี้มาให้นะครับ เราก็เอาสายรัดออกเท่านั้นเองครับ ต่ออีกฝั่งหนึ่งเข้าไปปุ๊บจบนะครับ แล้วก็ไฟด้านเนี้ย พอร์ตด้านนี้นะครับเราก็เสียบเข้าไปที่ด้านหลังของตัวไฟนะครับซึ่ง แจ็คตรงนี้ ค่อนข้างโอเคนะครับเหมือนตัวรุ่นพวก Forza เลยนะครับพอเราเสียบเข้าไปปุ๊บปลดล็อกปั้งนี่ครับตัวล็อกตรงนี้จะล็อกอยู่แบบโอเคมากๆแน่นหนามากๆนะครับปุ๊บเสร็จแล้ว เรียบร้อยครับแค่นี้คือวิธีการต่อไฟ เอฟ ซี สามร้อย บี นะครับต่อมานะครับตัว ห้าร้อย บี ก็ติดตั้งเหมือนกันเลยนะครับนี่มือจับถือเนี่ยง่ายมาก เราก็เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับสำหรับตัว เอฟ ซี ห้าร้อย บี นะครับปรับก้มเงยได้อ่าแล้วก็ตัวกล่องของเขาตรงนี้นะครับเป็นกล่อง แปลงไฟนี่ ตรงนี้นะครับซึ่งด้านหลังเนี่ยจะมีพอร์ต V-mount เหมือนกันนะครับสามารถเสียบเข้ากับอะแดปเตอร์ V-mount ได้นะแล้วก็ตรงนี้จะมีสลิงนะครับโผล่ขึ้นมานิดๆนะครับตรงนี้จะเป็นสลิงอ่าเราก็ดึงได้เลยนะมันไม่ได้สั้นแค่นี้นะครับตอนที่เราแกะออกมาจากกล่องเนี่ยมันจะสั้นอยู่แค่นี้แต่เวลาใช้งานจริงเราก็ดึงขึ้นมาแบบนี้ได้เลยนะครับนี่มันจะดึงได้ยาวขนาดนี้เลยแล้วเราก็สามารถที่จะห้อยตามขาไฟได้เลยนะครับพอเราห้อยเสร็จแล้วเนี่ยเราก็แค่เอาปลั๊กไฟนะครับเสียบเข้าไปปุ๊บแล้วก็อีกด้านหนึ่งเนี่ยเราก็ไปเสียบเข้าที่ตัวไฟนะครับหมุนล็อกนะครับจบแค่นี้แล้วก็ ปลั๊กอีกฝั่งหนึ่งเราก็ไปเสียบได้เลย ที่ไฟบ้านนะครับอืมประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเรามาเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟนกันดูนะครับซึ่งเราจะควบคุมไฟทั้ง เอฟ ซี สามร้อย บี แล้วก็ เอฟ ซี ห้าร้อย บี นะครับเรากดเข้าไปที่แอป Nanlite ได้เลยซึ่งตัวนี้สามารถใช้รีโมทของทาง Nanlite ควบคุมก็ได้หรือว่าจะเป็น DMX หรือว่าตัว control กลางก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้เป็นแอปพลิเคชันก็ได้นะครับเพราะว่าไฟตัวนี้เขามีเรื่องของ แอปพลิเคชันแล้วก็ในตัวไฟมี Bluetooth อยู่แล้วนะครับเมื่อเราเข้ามานะครับวิธีการต่อง่ายๆถ้าเกิดใครหา Bluetooth ไม่เจอนะครับเข้าไปที่เมนูแล้วกดเข้าไปที่ Bluetooth แล้วก็รีเซ็ต Bluetooth ก่อนนะครับเราถึงจะเจอนะบวก New Scene ไปเลยจะเป็นซีรีส์ของ เอฟ ซี นะครับ Create นะครับแล้วกดเข้าไปบวกนะครับใช้ วี เอ Bluetooth นะครับปึ๊บเจอแล้ว เอฟ ซี ห้าร้อย บี แล้วก็ เอฟ ซี สามร้อย บี นะครับติ๊กทั้งสองตัวเลยเพราะว่าเราจะควบคุมนะครับทั้งสองดวงนี้เลยซึ่งไฟทั้งสองดวงนี้ผมได้ใส่ softbox ไปเรียบร้อยแล้วนะครับตัว ห้าร้อย บี เนี่ยผมใส่เป็นตัว parabolic นะครับแล้วก็ใส่ grid ตารางเข้าไปด้วยส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย สามร้อย บี ผมใส่เป็นตัว strip นะครับเป็น softbox เหลี่ยมนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องของสีสันผิวต่างๆนะครับเวลาเราปรับเปลี่ยนไฟนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดกันไปทีละดวงนะครับเราไปดูที่ ห้าร้อย บี ก่อนโอ้โหพอกดเข้ามาแสงสว่างจ้าเลยอ่าตอนนี้ผมปิดตัว ห้าร้อย บี ไปแล้วนะครับแล้วก็ตัว สามร้อย บี ปุ๊บผมกดเข้าไป อันนี้ก็สามารถควบคุมผ่านสมาร์ทโฟนผ่านแอปพลิเคชันได้เลยนะครับปุ๊บปิดก่อนโอ้โหสว่างไปตอนนี้ผมปิดไฟทั้งสองดวงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วจะลองเปิดดูซึ่งตอนนี้ผมใช้ความแรงไฟสักประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พอกดบวกนะครับถ้าเกิดต้องการที่จะกด แบบละเอียดนะครับ ต้องการเปิด dim ไฟแบบละเอียดให้กดบวกในแอปพลิเคชันนะครับ ถ้าเกิดเราเลื่อนเนี่ยมันอาจจะค่อนข้างที่จะไม่ค่อยละเอียดนะ มันจะข้ามกระโดดนั่นเอง ให้เรากดบวกลบนะครับ ประมาณนี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองสำหรับตัว เอฟ ซี สามร้อย บี ถ้าเกิดอยู่ใน Indoor หรือว่าใน Home Studio แบบนี้นะครับ เพียงพอเลย เพียงพอเลยแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขนาดผ่านตัว Softbox นะครับ นี่ แล้วก็ปรับเปลี่ยนค่าเควินได้ด้วยตั้งแต่ สองพันเจ็ดร้อย เควิน ก็คือแสงสีส้มแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็แสงขาวสุดก็คือ หกพันห้าร้อย เควิน นะครับ เป็นแสงสีขาว ซึ่งผมจะใช้ประมาณ ห้าพันหกร้อย เควิน นะ จะเป็นระดับกลางหรือระดับทั่วไปที่เขาใช้กันนะครับ ใช้แล้วสีตรงค่า ซี ไอ แล้วก็ ที แอล ซี ไอ ตรงที่สุดก็คือ ห้าพันหกร้อย เควิน นั่นเองนะครับ อันนี้ผมเปิด สามร้อย บี แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น อ่า ผมออกไปก่อน แล้วผมจะปิดไฟตัว เอฟ ซี สามร้อย บี ปึ้ง แบบนี้นะครับ แล้วผมก็กดเปิดตัว ห้าร้อย บี นะครับ กดมาเลยปุ๊บ อ่า ผมเปิด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตัว เอฟ ซี ห้าร้อย บี ก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็เพียงพอเหมือนกันนะครับ กำลังไฟเหลือๆเลยขนาดใส่พาราโบลิก ใส่ softbox นะครับ แผ่น soft สองแผ่น แล้วก็ใส่กิกตาราง แสงที่ได้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นก็สว่างแล้วก็แสงสวยแล้วนะครับ อย่างที่เห็นเลย อ่า ที่ ห้าพันหกร้อย เควิน จะให้เรื่องของไฟที่ค่อนข้างสวยนะครับ นี่ เราจะปรับ สองพันเจ็ดร้อย เควิน ก็ได้ หรือว่าจะปรับ หกพันห้าร้อย เควิน ก็ได้ แล้วแต่ลักษณะงานที่เพื่อนๆจะใช้นะครับ แต่ว่าผมจะใช้สักประมาณ ห้าพันหกร้อย เควิน คือแสงที่ผมใช้ทำงานประจำ แล้วถ้าเกิดเปิด สอง ดวงนะครับ เปิดอีกดวงหนึ่งปุ๊บ control นี้คือแสงเคลียร์ใสเลย แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นสำหรับไฟทั้ง สอง ดวงนะครับ เพราะฉะนั้นไฟตัวนี้สามารถนำออกไปใช้ได้เลยทั้ง Indoor Outdoor ย้อนแสงต่างๆนะครับ Outdoor กลางวันกลางคืนนี่สบายนะครับ สาดแสงได้เต็มที่เลย เพราะว่ากำลังไฟของเขาสูงมาก สามร้อย บี เนี่ยก็ สามร้อยห้าสิบ วัตต์ ห้าร้อย บี เนี่ยก็ ห้าร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ ถือว่าเป็นไฟทั้งคู่ที่ออกมาในราคาที่คุ้มค่า แต่ว่าให้กำลังไฟที่แรงนะ เดี๋ยวดู สามร้อย บี นะครับ ผมเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ ว่ามันสว่างจ้า แล้วถ้าเกิดเราปรับเปลี่ยนค่าเควินล่ะ มันจะ drop ลงไหม แสงไม่มี drop ลงนะครับ เป็นไฟ bicolor ที่ไม่ drop แสงลงเลยนะ สองพันเจ็ดร้อย เควิน หกพันห้าร้อย เควิน ความสว่างยังคงเท่าเดิมนะครับ นี่ ห้าพันหกร้อย เควิน อ่ะ กลับมาที่เดิมนะครับ แสงสว่างเนี่ย เท่าเดิมเลย ไม่มี drop แสงลงเลยนะครับ กลับมาที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเราเหมือนเดิม นี่คือการทดสอบเล็กๆน้อยๆให้เพื่อนได้ดูกันนะครับ ผมปิดไฟ สามร้อย บี ก่อน แล้วเปิดไฟ เอฟ เอส ห้าร้อย บี นะครับ ควบคุมผ่านตัวแอปพลิเคชัน ไม่ต้องไปยุ่งกับตัวไฟเลยครับ แขวนสูงๆก็ไม่ต้องกลัวเลยครับ นี่เปิด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โห สำหรับตัว ห้าร้อย บี บอกเลยว่าแสบตาสุดๆนะครับ นี่เปลี่ยนเป็น หกพันห้าร้อย เควินนะครับ เปลี่ยนเป็น สองพันเจ็ดร้อย เควิน แสงแบบอลังการมากนะครับ แล้วคราวนี้ผมจะปรับไปที่ ห้าพันหกร้อย เคลวินเหมือนเดิมนะครับ ปึ๊บ ห้าพันหกร้อย เคลวิน แล้วก็ปรับแสงกลับมาที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมประมาณนี้อ่าเพียงพอเลยสำหรับการใช้ใน indoor นะครับ แบบนี้นะ ถือว่าเป็นไฟที่ค่อนข้างครบมากเลยนะครับ ทั้งการควบคุมผ่านรีโมท DMX หรือว่าควบคุมผ่านตัวสมาร์ทโฟนแอปพลิเคชันต่างๆ นั่นเองนะครับ แล้วก็เรายังสามารถที่จะเปลี่ยนโหมดได้นะครับ เป็นโหมดพวกเอฟเฟกต์โหมดอะไรพวกนี้ ก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้เลย หรือว่าจะใช้ผสมผสมกันอยากให้ฝั่งนี้เป็นสีต่างๆนะครับ ก็เลือกได้เลยนะเนี่ยเอฟเฟกต์ต่างๆ สามารถเลือกได้เลย แล้วก็สามารถเลือกความเร็วได้ ความเร็วจะให้มันกระพริบเร็วกระพริบช้าขนาดไหนนะครับ นี่แบบนี้สว่างขนาดไหนก็เลือกเอาได้เลยสำหรับตัวโหมดเอฟเฟกต์ต่างๆ ที่เขามีมาให้ถึง สิบสอง แบบนะครับ แล้วก็ควบคุมง่ายมาก ถ้าเกิดเราต้องการเปลี่ยนไปโหมดเดิมปุ๊บ จบเลยแค่นี้เองนะครับ กลับไปที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พอ ไม่นั้นแสงสว่างเกินนะครับ แล้วก็ตัวพัดลมสามารถเปิดปิดผ่านตัวแอปได้หมดเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นแอปพลิเคชันที่ควบคุมไฟ Nanlite ทุกตัวนะครับ ได้ทุกตัวเลย ไม่ว่าจะเป็น Forza เอฟ เอส นะครับ พวกนี้ก็สามารถควบคุมผ่านตัวแอปพลิเคชันได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือแสงที่ได้สีที่ได้นะครับ เห็นไหมครับสำหรับไฟทั้งสองดวงนี้เปิดแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แล้วก็มี softbox ด้วยนะครับ แสงที่ได้ค่อนข้างละมุน ผิวหน้าค่อนข้างโอเคมากเลยนะครับ แสงสีต่างๆสำหรับตัวสีนะครับ นี่เห็นไหม สีต่างๆนี่โดนสีส้มแบบนี้เป็นไงอ่าประมาณนี้นะครับสำหรับสีสันที่ให้ถือว่าเป็นไฟที่สีตรงมากๆครับ และนี่คือการทดสอบเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ทดสอบให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าเฮ้ยแสงที่ได้ออกมาดีมากๆครับ เดี๋ยวคราวนี้นะครับเรามาลองใช้งานกันดูนะครับว่าเจ้าไฟ Nanlite FC ห้าร้อย บี นะครับ แล้วก็ตัว สามร้อย บี เนี่ยเขาจะมีฟังก์ชันอะไรมาให้เราใช้ แล้วก็ความสว่างเนี่ยจะประมาณระดับไหนขนาดไหนนะครับมาซึ่งตอนนี้เราติดตั้งเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ เรามาดูฟังก์ชันต่างๆนะครับที่มีอยู่ในตัว Nanlite FC ห้าร้อย บี กันครับอ่าเริ่มจากการเปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับ ตัวหน้าจอเนี่ยก็ค่อนข้างเป็นหน้าจอแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับทำให้เราสามารถที่จะมองเห็นค่าต่างๆ ได้ชัดเจนแล้วก็ง่ายมากขึ้นนะครับอ่ะเริ่มจากฝั่งนี้นะครับจะเป็นการ dim ไฟนะลดเพิ่มแสงได้แบบละเอียดนะครับนี่เห็นไหมที่จะปรับได้เลยตั้งแต่ศูนย์จนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับความสว่างก็ค่อนข้างที่จะสว่างมากๆนะครับสำหรับตัว ห้าร้อย บี นะถ้าเกิดผมเปิดตัวนี้ออกปุ๊บนี่ สว่างจ้าเลยเมื่อกี้ที่เห็นอยู่คือลืมเอากระดาษออกเท่านั้นเองนะครับนี่พอเปิดแล้วความสว่างนี่ค่อนข้างจ้ามากเลยนะครับกำลังไฟ ห้าร้อยยี่สิบ วัตต์เลยนะอ่าสามารถปรับ dim ไฟได้แบบละเอียดแบบนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนค่าเคลวินได้แค่หมุน dial ฝั่งนี้นะครับตั้งแต่ สองพันเจ็ดร้อย เคลวินก็คือแสงสีส้มๆแบบนี้จนไปถึง หกพันห้าร้อย เคลวินนะครับ ก็คือแสงสีขาวๆแบบนี้นะครับอ่าเพราะว่าไฟตัวนี้เป็นไฟแบบ bicolor นั่นเองนะครับ สามารถปรับเปลี่ยนค่าได้เลยสีขาวสีส้มตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ยังมีโหมดต่างๆ มาให้เราเลือกเล่นอีกนะครับ กดเปลี่ยนโหมดตรงนี้นะครับ ก็จะมีพวก Special Effect มาให้ถึง สิบสอง แบบนะครับ เราสามารถเลือกได้เลย แล้วในการเลือก Special Effect ของไฟตัวนี้ เราก็สามารถปรับตั้งค่าละเอียดได้ด้วยนะครับ ว่าเฮ้ยจะให้ทำเอฟเฟกต์ความเร็วระดับไหนใช้เคลวินระดับไหนนะครับ เราก็สามารถเลือกได้เลยตรงนี้อ่าเลือกได้แบบละเอียดนะครับ ว่าจะให้เขาทำเอฟเฟกต์เร็วช้าขนาดไหนนี่ในแต่ละ Special Effect เนี่ยเราก็สามารถที่จะปรับได้แบบละเอียด กดไปอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นโหมด ซี ที ที Mode นะครับ หลักๆก็จะมีอยู่ สอง โหมด ก็คือโหมดไฟแบบ ซี ที ที หรือว่าไฟแบบธรรมดาที่สามารถปรับเปลี่ยนค่าเคลวินได้ แล้วก็ไฟแบบ Special Effect นั่นเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้มันจะมีปุ่มคำว่าเมนูนะครับ เราสามารถที่จะกดเข้าไปได้ Setup ต่างๆ อย่างเช่น Output Mode นะครับ Output Mode อ่ะเราก็เลือกนะครับ แล้วเราก็คลิก เลือกตรงนี้นะครับ แล้วเราก็มาคลิก dial ด้านขวาตรงนี้นะครับ ก็สามารถเลือกได้เลยว่าจะเลือกเป็น output mode แบบไหนนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของ address DMX นะครับ ตัวควบคุมส่วนกลางเนี่ย ตัวนี้ก็สามารถควบคุมได้นะครับ เพราะว่าเขามีพอร์ต DMX ตรงนี้มาให้นะครับ มาดูโหมดพัดลมกันนะครับ โหมดพัดลมตัวนี้มี สี่ step นะครับ ก็คือ หนึ่ง ปิดนะครับ อ่า ปิด หรือว่าหมุนช้าๆนะครับ เราลองดูหมุนช้าก่อน เปิดไฟได้กี่เปอร์เซ็นต์ อ่า หมุนช้านะครับ ระดับ low เสียงเบาๆเนี่ย เปิดไฟได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็จะมีระดับ full อ่า ระดับ full ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถเปิดความแรงพัดลมได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็จะมีระดับ smart นะครับ นี่ smart นะครับ ก็สามารถเปิดได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดปิดพัดลมล่ะ สามารถปิดพัดลมให้เงียบได้นะครับ แต่ว่าเราสามารถที่จะเร่งความแรงไฟได้ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับ นี่ ซึ่งตรงนี้เขามีบอกอยู่ ถ้าเกิดเราปิดปุ๊บ เขาจะบอกอยู่เลยว่าสามารถเปิดได้แค่ แปดเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับ ซึ่ง แปดเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ถ้าใครทำงานในสตูดิโอนะครับ แน่นอนครับการปิดพัดลมเนี่ยเราต้องทำงานในที่เงียบมากๆนะครับ ซึ่งเป็นที่ปิดเราก็จะใช้กำลังไฟไม่เยอะมากครับ แปดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือสว่างมากแล้วนะ ทั้ง เอฟ ซี สามร้อย บี แล้วก็ เอฟ ซี ห้าร้อย บี นะครับ ตั้งค่าเหมือนกัน เมนูทุกอย่างมีเหมือนกันหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมเปิดที่ตัว ห้าร้อย บี ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับอ่ะต่อมาก็คือเรื่องของ Rotate Screen อะไรต่างๆเนี่ยสามารถกลับหัวกลับหางได้ เผื่อบางทีเราเอาไฟตัวนี้ไปห้อยบนเพดานนะครับ เราก็สามารถปรับหน้าจอให้เป็นแบบ rotate นะครับ หรือว่ากลับหัวกลับหางได้นะ แต่ถ้าเกิดอยู่ในมุมธรรมดาแบบนี้ตั้งขาไฟ เราก็ใช้มุมปกติ แต่ถ้าเกิดเราไปห้อยแบบบนเพดานมันกลับหัว เราก็สามารถที่จะ rotate หน้าจอได้นั่นเองนะครับ เมนูจะกลับหัวทันทีเลยแบบนี้นะครับ โหมดเมนูต่างๆมีอีกนะครับ มีพวกสกรีนอะไรต่างๆเนี่ยมี ระดับความสว่างของหน้าจอนะครับ เราก็ตั้งได้ แล้วก็จะเป็นการตั้งภาษาตอนนี้ก็ยังเป็นภาษาจีนกับอังกฤษนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของการตั้งค่าเฟิร์มแวร์อัปเดตนะครับ สามารถอัปเดตได้เพราะว่าตรงนี้มี ยู เอส บี Type A นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมี Reset All Setting นะครับ คือถ้าเกิดใครปรับค่าต่างๆไปแล้ว อยากให้กลับอยู่ค่าเดิม เราก็สามารถที่จะกด Reset All Setting ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็จะมีตัวเวอร์ชันเราสามารถดูเรื่องของตัวเวอร์ชันเฟิร์มแวร์อะไรต่างๆ ได้นะครับ แล้วก็ไปตรวจสอบในเว็บว่า เฮ้ย ตอนนี้เวอร์ชันของเราเนี่ยเป็นเวอร์ชันล่าสุดหรือยัง ถ้าเกิดยังเราสามารถเอา ยู เอส บี เนี่ยไปเสียบแล้วก็มาเสียบที่ ยู เอส บี Type A ตรงนี้เพื่ออัปเดตเฟิร์มแวร์ได้เลยนะครับอืมประมาณนี้ในการตั้งค่านะครับ ไฟตัวนี้หลักๆจะไม่ได้มีลูกเล่นอะไรเยอะนะครับ เหมือนพวกไฟสีสีนะ ตัวนี้จะเป็นไฟแบบ ซี ซี ที Mode ที่สามารถปรับเปลี่ยนเรื่องของอุณหภูมิของสีได้นั่นเองนะครับ คราวนี้เราก็ต้องมาดูเรื่องของความสว่างแล้ว เพราะว่าเราต้องการเอามาแค่ส่องสว่าง เพิ่มความสว่าง แล้วก็เรื่องของ Mood and Tone ของสีไฟ สีขาวหรือว่าสีส้มนะครับสำหรับคนที่ต้องการใช้ไฟตัวนี้นั่นเองนะครับ ก็ทั้ง สามร้อย บี แล้วก็ ห้าร้อย บี นะครับ ใช้งานเหมือนกันต่างกันแค่กำลังไฟแล้วก็เรื่องของขนาดน้ำหนักเท่านั้นเองนะครับ และนี่แหละครับก็คือไฟซีรีส์ใหม่ของทาง Nanlite นะครับ เป็นรหัส เอฟ ซี ออกมา สอง รุ่นหลักๆนะครับ ก็คือตัว เอฟ ซี สามร้อย บี ไฟแบบ Bicolor นะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ห้าร้อย บี ผมคิดว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ย เดี๋ยวมันต้องมีตัวเล็กกว่านี้นะครับ ตอนนี้เขาเปิดตัวใหญ่มาก่อน เดี๋ยวต้องมีแน่ๆสำหรับตัว หกสิบ หรือว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ต้องมีแน่ๆนะครับ อดใจรอกันได้เลยสำหรับคนที่กำลังรอไฟ เอฟ ซี รุ่นเล็กนะครับ ราคาเนี่ยก็น่าจะพอๆกับตัว เอฟ เอส นั่นเองนะครับ แต่ว่าได้เรื่องของดีไซน์ที่ค่อนข้างสวยดูล้ำสมัยนั่นเองนะครับสำหรับคลิปหน้าเนี่ยถ้าเกิดเรามีproduct ตัวไหนของทาง Nanlite เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้าครับ ส่วนสำหรับวันนี้นะครับหมดเวลาของผมแล้ว สวัสดีครับ